ไปไหนล่ะดอก ไปไปไป ไปด้วยกัน ไปขับรถไป บิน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 เลยค่ะ มืนมืนบืนไปขับรถไปรับพี่บอส เอ้ารถหลุดตูด <laughs> อ่ะขี่รถขี่รถเงี้ยน เออ บิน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  บินบินเลี้ยวไปหาพี่บอส ไปรับพี่บอสน่ะ พี่บอสบอกว่าไป <laughs> ฝนตก อึ่งอ่างมาแล้ว อ้าว เสียงอึ่งอ่างเหรอพอใจ อ่าไปขี่ไม้ ดุนดุนดุน ดุนดุน ดุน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  ดุนดุนดุน จ้า เอาวิ่งจังเลยมันจะล้มนะวิ่งจังเลย ก็ดูอยู่ ค่ะ แม่ก็ดูอยู่ อ้าว จ้าจ้า รถคว่ำแล้วนะรถขึ้นเออ อ่ะขึ้นมา แงนแงน แงนไปเลย อ้าวตกรถอีกแล้ว ตกรถอีกแล้ว แงนแงนแงนไปเลย เริ่มเครื่องเริ่มซาลง
ใส่เบิดบักหลายเลยนะ
ก็เหลือหลายๆน่ะมันกินเบิดเลย
เกี่ยวมาตองเกี่ยวมาตอง แล้วใส่ปากนะมึงกินเอากินเอาว่ะมาตองอยู่ยังแต่มันแสบ
ฝนก็ตก คุณน่ะสร้างไง ซ่อมรถมาเมื่อยละที่ละแลน <laughs> ซ่อมรถเหรอเออเข้าดีๆนะติดนะ
ไปเบอร์สามเลยนะพัดลมนะ
พอใจอยู่บ้านใหม่เหรอคะ เยเอเอเอ เอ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  จ้าเอจ้าเอ อะไรล่ะจ๊ะ จะออกได้ไหมล่ะจ๊ะ ออกได้ไหมคะอืดโอ้ย ออกไม่ได้ละบาน เอ้าจ้าเอ๋พอใจสร้างบ้าน บ้านหลังนี้อยู่ได้คนเดียว เจ้าของบ้านก็เริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> พอใจจ๋าเหรอคะ นอนยามใดน้อมื้อนี้ <laughs> เหรอเหรอจ๊ะทำอะไรล่ะคะ นักเรียน อ่านหนังสือเหรอ